สวัสดีค่ะ ข้าวทอดที่เรานำไปทำแหนมคลุก ข้าวยำแหนมทอดนั่นแหละค่ะ ส่วนประกอบมีนิดเดียวเพื่อนๆตามมาดู มีมะพร้าว มะพร้าวแก่ก็ได้ มะพร้าวทึนทึกก็ได้ มะพร้าวอะไรก็ได้นะคะ เอาไปขูด ถ้าได้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนี่จะดีมาก เยี่ยมที่สุดเลย เขาจะมีกลิ่นหอม มีมะพร้าว มีพริกไทย มีรสดี มีน้ำมันหอย มีน้ำพริกแกงเผ็ด มีเกลือป่น มีไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็มีข้าวนะคะ ข้าวใช้ข้าวแบบนี้นะ ข้าวเย็นนั่นแหละค่ะ ข้าวเจ้านะ ข้าวเจ้า ข้าวเย็นเรานั่นน่ะ อันนี้ข้าวหุงเหลืองเหลืองจากเมื่อวานละ เหลือเมื่อวานเย็นแล้วค่ะ เพื่อนๆจะหุงเป็นข้าวใหม่ออกมาก็ได้ แต่ให้ใช้ข้าวเจ้าอย่างเดียว ไม่ผสมข้าวเหนียวนะ มันจะแข็งนะ มันจะแข็งนะคะ ส่วนประกอบจะมีเพียงเท่านี้แหละค่ะ มีข้าว มีมะพร้าวนี่นำไปขูด นู้นน่ะกระต่ายเราน่ะน่ะกระต่ายเรานอนอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปขูดมาใส่ให้ มีข้าว มีมะพร้าว มีพริกไทย มีรสดี มีน้ำมันหอย มีพริกแกง มีเกลือป่น มีไข่หนึ่งฟอง แล้วก็มีน้ำมัน น้ำมันที่จะเอาไว้ทอด น้ำมันก็เตรียมไว้แล้ว เพราะว่าเป็นน้ำมันทอดไก่เมื่อวาน เดี๋ยวนะคะ เราไปขูดมะพร้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะมาดูวิธีทำกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วค่ะ มะพร้าวที่ขูดออกมา ปริมาณอยู่ที่เพื่อนๆกะเอานะคะ เท่านี้เราก็จะได้อยู่ประมาณหกก้อนเจ็ดก้อนประมาณนี้ละค่ะ อยู่ที่เรา อยู่ที่เรากะเพื่อนๆ กะเอาค่ะ แต่ไม่ต้องไปใส่ข้าวเหนียว เพราะว่าใส่ข้าวเหนียวมันจะแข็ง นี่เราใส่ข้าวไปสองทัพพีครึ่งนะ ถ้าถ้าตักเป็นทัพพีธรรมดาก็ประมาณสี่ทัพพีอ่ะ สี่ทัพพีต่อมะพร้าวหนึ่งซีกเล็ก เพราะว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะ ใส่พริกไทยไปหน่อยให้มีความหอม ใส่รสดี เพื่อนๆชอบทานอ่าพริกอ่าไม่ใช่ ชูรสก็ใส่ชูรสไปค่ะ ใส่ชูรสในนี้ได้ ใส่พริกแกง พริกแกงก็อยู่ที่เราเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะ ของเรานี้น้ำพริกแกงโขลกเองจะไม่เผ็ดเราก็ใส่เยอะได้ไม่เป็นไร ใส่อีกหน่อย ใส่เกลือป่น หยิบมือใหญ่ๆสองครั้งเลย ใส่น้ำมันหอยค่ะ ไม่ต้องมากเนาะเอาแค่นิดๆหน่อยๆแค่มีรสชาติ เพราะว่าเขาจะมีความเค็มในนั้นละ ใส่ไข่ไปเลยหนึ่งฟอง ล้างมือสะอาดแล้วคลุกขยำหรือจะใส่ถุงมืออย่างเราก็ได้นะ ใส่ถุงมืออย่างเราก็ได้ คลุกให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ที่ให้ก็คือความรู้เรื่องข้าวทอดที่ไม่แข็งนะคะแต่เราไปทอดกันค่ะ เมื่อนวดแล้วข้าวก็จะเป็นประมาณนี้แต่ทอดออกมาแล้วกรอบมาก น้ำมันต้องร้อนก่อนนะคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนแล้วเพื่อนๆตักน้ำมาจุ่มมือค่ะ นี่เราล้างมือสะอาดแล้วนะแต่ต้องมีน้ำมาจุ่มมือ น้ำเปล่าเตรียมไว้มาจุ่มมือนะคะน้ำเปล่าเนี่ยต้องเตรียมไว้มาจุ่มมือ จุ่มพอมือเปียกแล้วเราก็จะปั้นข้าวเป็นก้อนกะปริมาณที่เรา ให้เท่าๆกันนะคะให้ก้อนเท่าๆกัน เพื่อนๆหยิบให้เท่าๆกันเขาก็จะเท่าๆกัน แต่ถ้าทำแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะ จับเป็นก้อนเท่านั้นเองอชอบทรงไหนละทรงยาวๆเราก็ทำเป็นทรงยาวๆถ้าทรงนี้เราก็ทำแบบนี้ แล้วเราก็จะรู้ละว่าปริมาณเขาก้อนใหญ่เท่านี้พอหยิบมาเราก็จะรู้แล้วค่ะมันก็จะเท่ากัน ก็คือประมาณอย่างเงี้ยสี่นิ้วมืออุ้มอุ้มลงไป อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้ละ ใส่เลยค่ะใส่ตอนน้ำมันเนี่ยน้ำมันน้ำมันร้อนๆลดไฟลงอย่าให้แรงจัดเดี๋ยวจะไหม้นะคะลงเลย ทำเนี้ย จับจับให้เขาเข้าก้อนให้สวยๆให้เท่าๆกันนะคะออกมาแล้วจะสวยแล้วก็กรอบมากอันนี้ เย็นแล้วก็ทานได้ไม่มีการแข็งรับรองได้ลองไปทำดู จุ่มมือนะคะอย่าลืมจุ่มนะมันติดนะ ทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ เพราะว่ามีเครื่องแกงแล้วนะในนี้เนาะ มีไข่ มีเครื่องแกง เพื่อนๆจะทานให้อร่อยก็มีผักเครื่องเคียง มีแตงกวากรอบๆผักกาดขาวหรือผักสลัดอย่างเงี้ยค่ะ ผักชี มีพริกทอดอีกหน่อย มะพร้าวนี่จะเป็นทึนทึกก็ได้ เป็นมะพร้าวแก่ก็ได้ ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆทอดไป แล้วเดี๋ยวเขากรอบเขาก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำมันเอง เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ในจังหวะนี้เราไปทำอย่างอื่นได้เลยค่ะเพื่อนๆ รับรองเย็นแล้วไม่มีการแข็งเพื่อนๆ ข้ามวันยังทานได้ อันนี้เรารับประกันได้ เพราะสูตรนี้อร่อยมากๆ ทำไปขายแล้วลูกค้าชมเมื่อไหร่จะทำข้าวยำข้าวยำนี่แหละค่ะ คือข้าวยำ ข้าวทอดที่เอาไปทำข้าวยำแหนมคลุกละค่ะ อร่อยมาก กรอบมาก ลองไปทำนะคะ ง่ายๆ กรอบข้ามวันค่ะ รับรองได้ว่าไม่แข็งเพื่อนๆ รับรองค่ะ อร่อย หอม เพียงส่วนผสมแค่ไม่กี่อย่างเอง เราก็จะได้ข้าวทอดอร่อยๆไปทาน นิ่มๆค่ะ กรอบนอก นุ่มใน อร่อยมากพอดีแหละ รสชาติเนี่ย เครื่องผสมมีเพียงเท่านี้จริงค่ะ ลองดูนะคะ อร่อย มีแตงกวาหน่อยนึงค่ะ มีพริกทอดสักหน่อยนึงก็อร่อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ